โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนยามเย็นกันด้วยเด้ออยู่กับผมแจ็คกี้17บายคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือ เนี่ยครับ มันก็ยังเหมือนเดิมเลย ซึ่งวันนี้เราก็ได้ลองนะผมก็รู้แล้วผมไม่เก่งตรงไหนนะ ในเรื่องของการฝึกยิง หรือว่าการวางเป้า aim training อะไรแบบเนี้ย เอาไว้ผมเล่นเก่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนนะครับ ว่าจะทำยังไงให้เก่ง ตอนนี้ฝีมือกำลังพัฒนาครับ พอดีว่าเพิ่งเข้าสู่วงการเกม FPS นะ ได้ไม่นานเท่าไหร่ โอเค สเปคเปิดนะ แต่ว่าไม่ไปหรอกนะ สเปคมีแต่พวกปีศาจอยู่กัน หรือว่าเกมนี้เพื่อนๆอยากให้ผมเล่นโซโล่แล้วเล่นออก ก็ได้อยู่นะ ไปโซโล่แล้วก็เล่นออกเก็บมอตตี้อะไรเงี้ย เพราะของมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือจะไป map รถไฟอะรถไฟบอกเลยว่า คนเอาเซต4ไปอะเยอะนะครับ map รถไฟอะ นั่นแหละผมเอาเล่นหมอแล้วกันนะ เอาปืนนี้ไปเจาะเกาะ3พอดีเหลือเนาะ เข้าเกมกันมาแล้วครับมาดูกันว่าเราจะเกิดตรงไหนนะครับ จริงๆอยากจะไปเอาปืนจากบอสนะ พอให้มีกินมีใช้ พอดีมี quest ด้วย ลองไปเอา safe ก่อนก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะโชคดีได้ของอะไรหรือเปล่า ผมเนี่ยมาตัวเปล่ามากเลย นอกจากกระสุนเจาะ3ก็ไม่มีอะไรแล้วในตัว <laughs> โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็นปุ่มใหม่ของผมนะครับผมที่ฝึกเล่นมาสักพักหนึ่งก็ ชินๆอยู่แหละ แต่ไว้ให้ผมเล่นเก่งก่อนนะครับ เดี๋ยวแจกให้คนดูเล่น ตอนนี้มันยังไม่ smooth อ่ะ ไม่มีนะด้านบน เดี๋ยวว่าจะได้อะไร มีคนเจอคนแล้ว โอ้ของเกลือมาก ด้านบนเหรอ ฟาร์มชิวๆเลยนะ ผมไปหาคิวบอทก่อนแล้วกัน ต้องการกระเป๋าอะครับตอนนี้ เสียงใกล้มากเลย นี่เพื่อนเรามันวิ่งเข้าเลยเหรอ นี่ด้านหน้ามีนะด้านหน้ามี
Let's go there. Target located.
ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยอะ เพื่อนเราวิ่งเข้าก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนเติม ผมไม่มีเกาะด้วยอาจจะเล่นไม่ออกก็ได้ถ้าเจอคน เสียงอะไรวะ อุ้ยอุ้ยมันเห็นเราแล้วอะ อยู่บนภูเขาอะครับ เชี่ย เฮ้ยทำไมมุมเราเสียเปรียบจังวะ โอ้มันเห็นเราอะครับ ผมว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีว่าถอยก่อนแล้วกัน
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะออกไฟนะครับเพื่อนๆแต่ว่าด้วยความที่ว่าเพื่อนของผมอ่ะยังเล่นอยู่เว้ยก็ทำให้ผมตัดสินใจที่จะเล่นต่อ
ออกไฟก่อนนะออกไฟก่อน
และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ดู ถ้าผมอ้อมไปตรงนี้อ่ะแล้วเรามาจบตรงนี้อ่ะไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคไหมแต่ว่าเพื่อนเรามันตายอยู่ด้านบนอาจจะมีตี้มาซ้อนหลังอีก ไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยมันเห็นเราแล้วเราอยู่ตรงไหน ต้องอ้อมอ่ะไม่งั้นเล่นไม่ได้ อุ้ย กูไม่อยู่แล้ว เพื่อนขอโทษนะกูเล่นไม่ออกอ่ะ นี่มันตามมาดีจัดเลยวะ ไอ้เพื่อนเรายิงดาวอะ โอเคโอเค โอ้ย
แม่
อุ้ยยิงแรงมากเลยอะ
ผมแทบไม่ได้สวนเลยครับเพื่อนๆ
โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาบอส ถ้า kill บอสก็ได้ ก็อาจจะได้ปืนนะครับ เจาะเกาะสี่เอาไว้เก็บพวกที่มาเล่นเกาะสี่ใน map รถไฟ map เนี้ยเหมือนว่าจะง่ายนะ แต่ว่าคนเนี่ยที่เขาเอาเซตสี่ไปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ พอเล่นเซตสี่อ่ะเราก็สู้ไม่ได้ใช่ไหม เราเป็นตัวเปล่า เรียกได้ว่ามันแบบโหดๆเลยลองลงมาจาก Zero Dam Operation ไป
Think before you act.
เดี๋ยวผมไปเช็คบอสก่อนเลยละกันนะครับ เพราะว่าอยากได้ปืนจากบอสนั่นเองนะ ถ้าได้ปืนจากบอสนี่ก็ถือว่าโอเคเลย โอ้ยเจ็บเหลือเกิน มีไหมเอ่ยบอส ถ้ามีมันจะมีศพนะครับเพื่อนๆมีบอสอยู่ ไหนว่าบอส เจอบอสลูกซองนะ เสียงเนี้ย เดี๋ยวเก็บลูกกระจอกมันก่อนแล้วกัน อุ้ยลูกกระจอกมันเลือดเยอะจัง เอาระเบิดไปกินไว้ก่อนเฮีย อุ้ย เจ็บมากครับบอสยิงแรงมากเลย เหมือนว่าฝั่งเราจะมีคนนะ ผมขอเก็บกระสุนจากบอสก่อนละกัน เดี๋ยวแม่งยิงใครไม่เข้า อยู่ใกล้ๆกูเลยนี่วะ โอเค บอสมันเลือดเยอะไง ต้องค่อยๆใจเย็นนะครับรอให้ skill มา ไม่งั้นเราเก็บบอสไม่ได้อยู่แล้ว อุ้ยระวังระวัง ตอนมัน smoke นะครับเพื่อนๆไอ้บอสลูกซองเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้มันนะ คือถ้าเรา smoke อ่ะมันจะหนีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไอ้บอสเนี่ยมัน smoke อ่ะ มันจะยิงเราเลย อู้ยิงแรงมากบ้าแล้ว เนี่ยมัน smoke แบบนี้คือวิ่งเลยครับ เอาแล้วเพื่อนผมเป็นศพไปแล้ว เพื่อนผมเป็นผักไปแล้วสองคน เนี่ยแค่มันยิงอัดแขนนะเนี่ยเกือบตาย โอ้ย
Watching.
โอ้โหแรงแรงแรง โอ้ยยังไม่ตายให้กูอีก โอ้เลือดเยอะจังวะ ตายให้กูเหอะขอร้อง อุ้ย โอ้ตายบอส เอาผมเก็บมาได้แต่ผมตายบอส โคตรอนาถเลยโอ้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่งานความอนาถยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ก็ไปฟันมันได้เลยนะ เออ ก็ดี หรือจะเป็นแฮกคาวก็ได้นะครับ มันมีแฟลชอยู่ แต่ถ้าดีๆอ่ะเออ smoke ดีกว่า เพราะว่ามันอยู่ในนั้นเอาโหแล้วก็เกิดสักไกลเชีย อ๋อแล้วผมจะไปเก็บบอสได้ไหมเนี่ย มันมีตี้ที่เกิดใกล้กว่าผมนะ ผมอาจจะไม่ได้ไปแอดมิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยให้เขาไปฆ่าแบบบอสเถอะ หรือไม่ก็ไปตายบอส มันก็ยิงแรงเกิน ก็ค่อยเล่นกับเพื่อนก็ได้ ฟาร์มก่อน ไม่มีปืนเลย เดี๋ยวผมไปเอากระสุนฟ้าจากไอตัวโลกก่อนละกันนะครับ เพราะเรามาแบบสายฟรีจัดไม่มีปืนเลย อยู่ไหนเอ่ย ตัวโลจ๋า ตัวโล นี่ตัวลูกสอง เออกระสุนฟ้านะ ก็เล่นได้อยู่ ได้ ให้กระสุนมันเอาเสียเข้าเสียบ พอด้วยคนเอ่ย โอ้ย
Why not? It's free.
ไม่ได้ครับ โอเค ฟาร์มต่อไปแบบชิวๆนะครับ เนี่ย ถ้าเราเวลาที่เรา smoke อะพวก bot มันจะไม่เห็นเว้ย มันก็เป็นโอกาสที่เราจะยิงมันได้แต่ถ้าแบบไม่มี smoke เลยแบบนี้โดนยิง <laughs> โคตรแรงเลย อ๋อ ดีนะเล่น ดูของแต่งปืนก่อนละกัน อุ้ย ของแดง ของนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เอาไปทำเป็นเกราะแดงได้เนาะ นี่ มันชื่อว่า Premium Coffee Base ถุงกาแฟ โอเค ฟาร์มกันต่อไป เฮ้ย มีคนนะ มีคน ตรงเต็นท์นี่น่าจะมีปะได้ยินเสียงปืน น่าจะเป็นตี้จาก ซีเมนต์หรือเปล่า แล้วเขาฟาร์มมาเรื่อยๆ มี บอทหรือเปล่า ตรงนี้อะ ผมอยากเข้าแอดมินเลยอะ อยากเข้าแอดมินจังอะเพื่อน โอ้ย อะไรเจอคนปะเนี่ย เจอ เป็นศพไปเลย อันนี้น่าจะกดมาโซโล่เนี่ยขอเช็คของก่อน ก็ตามมีตามเกิดเลยเท่าๆกันนั่นแหละ โอ้ มันก็ฟาร์มมาเยอะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ใช่คนหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวขอดูของหน่อยดิ เอ้ย ของอย่างตึงเลย โอ้ ท่านผู้ชม เวอร์ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
You're lucky to have me.
เพื่อนเน็ตระเบิดไปจนมันเจ็บแล้วอะผมไปยิงไม่กี่นัดมันตาย
Healing in progress.
โอ้โหของก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เออ มีกินมีใช้อ่ะ แค่นี้ก็มีกินมีใช้แล้วเนี่ย โอ้แต่งมา400,000เลย <laughs> เวอร์ scope 5โอ้ผมรู้สึกว่ามันซูมช้าหน่อยนะ เฮ้ย มีกินมีใช้เว้ย ทีแรกก็จะเข้าแอดมินนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข้าแล้วแหละ แต่มันยังมีเพื่อนอยู่นะ มันเป็นตัวนะไม่เป็นศพ ชั้นสองแบบนี้น่าจะเป็นคนป่ะ กลัวของหมดแล้วเพื่อน sorry นะ <laughs> คือปืนของไอเนี่ยมันเล็งช้านะ ก็เลย เล่นไม่ออก บวกกับที่ว่าโดนเพื่อนผมอะเนตระเบิดไป นะ ก็เลยนั่นแหละ ต้องขอบคุณเพื่อนเลยครับ